By the, by the hello everyone welcome to Houston Texas uh, United States of America I'm here in the downtown Houston yeah, uh, at the uh, Herman park but I just uh, get into a McCohen content John P and แคทเธอรินจ uh, ีแมคเค uh, วน let's let's go inside แล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้ากา็ยังอยู่ในเมืองฮุสตันเท็กซัสเนาะของสหรัฐอเมริกาก็าเป็นเมืองที่ข้าพเจ้าอยู่เนาะแล้นี้ข้าพเจ้าก็าน้ำทานมา,าที่ตัวเมืองของเมืองฮุสตันเท็กซัสเนาะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของเฮอร์มันพาร์ก นาะกับซื้อกลมรวมกับชิมีหลายหลายบอลกับอันนี้จะเป็นส่วนดอกไม้เนาะที่เป็นส่วนดอกไม้ของอที่ว่าข้าพเจ้าได้อออกซื้อไปแล้วเนาะแต่ข้าพเจ้าเข้ามากลืมไปแล้วเนาะกต่ชิบอนเป็นบ้านที่สวยงามคนน้อยแถวนี้เนาะคน,ผ,คน,นะผู้คนนี่หลายผู้คนนี่หลายเนาะ ก็เป็นพ้วนที่ว่าพักพรเนาะพาครอบครัวมาพักพรอาข้าพเจ้าม้านี่มือทีสามแล้วนี่เนาะแต่มือทีสามแล้วจังมีบอลจอดรถเนาะถาว่าทานมาสวยข้าขาวเจ้ามานี่มืมืเมื่อวานกสิบเอ็ดโมงมือก่อนสิบสองโมงเนาะก็แม่นว่าบอมีบอลจอดรถเลยเออประมาณนี้ อย่างว่ามันนี่กมม็มาสิบมงมาสิบโลก็เลยมีบอนจอดรถเนาะแตบ้านนี่อ่เอาเป็นส่วนดอกไม้เด้อเพื่อนเด้อเป็นส่วนดอกไม้เนาะอันนี้เขาก็สะบ็นป่าเขินกับเรื่องเลี้ยงป่านะ่ะคนนี่ก็ใช่ไเที่ยวหลายเด็พี่น้องเลยเที่วนี้เนาะ ต่ว่าข่าวเจ้าก็โชคดีที่ว่ามีบนจอดรถกาเกือบครึ่งสโมงก็ได้บนจอดเนาะเออประมาณนี้กาอยู่ในดาวเท้าฮุสตันนะครเนาะกาเป็นจุดที่ว่าบอนลินบอนหนึ่งเนาะอยู่ในตัวมังหุสตัน Yeah, this is uh, Herman uh, Park. Yeah, but it's just uh, the garden. Yeah, and pass of the Herman pass Park. Sorry. Yeah, I came here three days ago. No parking. <laughs> Believe it or not, no parking lot. Yeah, I have to go back home and uh, come back today. So I'm happy, I got one spot late. Yeah. But some people are still looking for the parking lot. <laughs> Can you believe it? Yeah, this garden, yeah, all kind of flower, but they didn't have the name. On here, like, I went there, uh, yesterday at a uh, botanic garden yeah <clears throat> sorry they have all the name of the uh, flowers yeah. this is uh, another side of uh downtown houston like i told you Tommy me clip yeah houston texas they have like uh, four corners, this corner. They have the building. Uh, but this side, uh, over here, I think on the west side, yeah, on the west side. If I'm, if not wrong, let me ask somebody. Yes, I'm right, yeah. This is uh, the west side of the Houston, Texas, yeah. in uh, downtown. Yeah. And this west side is uh, close to the south side. yeah. The south side, even there, yesterday is uh, a water wall. Yeah. It's a water wall. Pretty over here. Yeah. Uh, you can walk up there. No, you can go uh, walk around. Yeah. และเห e e the view, อ o ว e v i e ่ something like that nice my place my place to r e x y e a เห e e อ n o t h อ r b u i l d ้ n g s t h ี r e ่ทางนี้เป็นทางเวสเขาใเนาะทางเวสเนาะเวสี่คมบาสบาจังไดครับจกูท้งขาดเจ้าเบเนาะมีทั้งเ,เ,เหนือทั้งใต้แล้วทั้ง ทางเวสทางอีสเนาะแต่เป็นตกแต่วินออกเนาะอันนี้เป็นอยู่ทางเวสเนาะเวสนี่เป็นแ uh, ต่วินออกบ่อ่กเพราะว่าข้าพเจ้าเห็นอแต่วินซองไม้พุ่นเนาะแต่นั้นเนาะอืมส่วนและซีซ์ออนเดอะเวสต์ไซด์ครอสสู่ซาวด์ไซด์นะไนส์ฟลูด ไม่ go up เด้อ let's go up เด้อขึ้นไปเทน,น,นกันกนะพี่น้องเนาะการทักษาของบ้านกนเจ้าเนาะเจ้าว่า lawn is resting please keep off the grass เฮอร์แมนพาร์กเจ้าว่านะก็ราวก็เจ้าว่าเดินหยานนี่เนะะาะเจ่าจะทำการพักผ่อนือว่าเติบโตเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าบอกบอให้ไปเยียบเนาะประมาณนี้เนาะบอให้ไปเยียบเออที่หลักการทักษาอยู่บ้านเขาเจ้าเนาะก็เป็นยูทภาคส่วนหนึ่งของเฮอร์แมนพักเนาะแต่ว่าเป็นการ์เดนที่ว่าเป็นมิพูมิซูในหันเนาะก็สรุปแรกก็ทั้งบดนี่ก็บเมนเฮอร์แมนเฮอร์แมนพักเนาะครับเนาะประมาณนี้นข้าพึ่ขึ้นไปเทงกันแล้วเ e t s go up เดอะ เมื่อมันพาดคอนเซอร์วิเวนซีเฮลมิกเดมาวเซฟฟอร์ออลโนบายไซคลโนสวิงกิ้งฟรอมเดอะเทรลพลีสเตย์ออฟเดแพลนมายชิลเดรนแอนด์ด็อกเนาะเพราะนั้นเนาะก็จะก็เว้าบ่มีรถทีบเนาะเอ่อโนสวิงกิ้งเนาะกับบ่ให้แล่นบ่ยังทันดอกเนาะแล้วก็ก็บอกว่าให้หีออกจากแพลนเนาะแล้วก็บ ระวังเหฮักษาเล็กน้อยแล้วก็ฮักษาหมาประมาณนี้เนาะทีประเทศพร,ระเจ้าเนาะมีระเบียบเรียบร้อยเอเป็นบอลหนึงน่งเนาะที่เป็นบอลพักบอของครอบครัวเนะาะจะ This place uh, is a uh, the place is uh, attract uh, attraction uh, tourists in Houston Texas too. Yeah. Herman park. Herman park. Sometimes my voice is not clear, like I told you. I fixed my teeth. Uh, over 30, 30 teeth. 30 teeth in Laos. Uh, yeah, I just came back from Laos. Uh, two weeks now. อย่าเพลอดิลูกดาวเด้อน้ำก็ไหลมาแต่ทั้งลุ่มทั้งพื้นพุ้นที่เนาะแต่ทีนี้บอปล่อยน้ำลงมาเนาะเจ้าเหลียวอยู่ข้างลุ่มเห็นข้างลุ่มหมดข้างหลังเนาะ ก็ทางมันแ,แต่ไหลลุไปลุ่มเนาะคือข้าพเจ้าได้ว่าไปแล้วอยู่อันมิกาเนะาะกะกมิบอลลินไปลายบอลจาบบัญชีจา้างเขาตลอดไปเนาะลักบอลก็เป็นเขาฟรีเนาะประมาณนี้โซ r m แมนพัก yeah it's no admission fee yeah you can get in free you don't have to pay for anything that's what i like yeah some place in your uh, united states of america because uh, america every uh, state they have the like uh, some place uh, interesting yeah because uh, i travel uh, almost every state of America already. Yeah. About three or four more left. Yeah. But I didn't do the clip. I didn't do the clip. Yeah. Because I just uh, learned how to do the uh, clip, uh, make a clip and um, do the YouTube. Yeah. It allows. Now I'm uh, successful, I'm eligible from a YouTube company but <laughs> no money yet, <laughs> okay no money yet. I still enjoy doing this because I'm retired, I'm a retired person. Uh, now we're on, almost on top. Uh, um of uh, this place even you on top of this place you will see uh, too many things down there yeah too many activity because uh the school is uh school is up right now. Yeah the children uh the parent of the uh, student they take their kid here yeah I saw down there too many uh, school bus over here. Yeah. They take the kid uh by the group uh come uh enjoy here or do activity here. ค <pod> รับ no. พี่น้องเนาะก็เป็นญาติพักเรียนเด้อเออกรียแล้วก็อ่าเด็กน้อยก็มาเล่นหลายยังว่าบ่มีบ่จอดรถซั่นล่ะเนาะยังว่าบ่มีจอดร่

you see the, the the water came came from the the cloud yeah from the cloud and then you know they do like fountain go down there yeah nice pretty you know there's no shade up here like a yeah. little army <laughs>

เพินก็ว่า is in term of 10 years แปล3เนาะถ้าว่าเจ้าเนาะในประมาณ10ปีเนาะจะมีแพลนย่งเนาะมีแผนอย่งเนาะใน10ปีเนาะก็ประมาณประมาณอ่ะปกปลูกไม้เพิ่นว่าเนาะว้าวอันนี้เพิ่นว่า if the term of 100 years uh, twist the people อ yeah. ย่างนี้เมื่อ100ปีมาเนาะ เจ้าก็ปลูกต้นไม้ขึ้นมาแล้วเนาะเจ้าก็พยายามสอนอสอนคนเนาะให้หู้จักรักษาเนาะประมาณนี้ว้าวเด็กสังเฮดกู๊ดมีนิ่งนี่ฮะย่าลบิทลบิทโอ้โหครับเจ้าก็พยายามเห็ดแต่ละคลิปแต่ละคลิปเป็นสั้นเนาะแล้วก็ เพื่อปีโปเป็นการเบื่อเนาะสาธิตข้าพเจ้ากับซิมยามเพจคลิปสุสั้นเนาะ <Yeah. S 1> So I thinking about do the short clip เนาะ So when I go another another place I will do another the clip again So you try b if h w h a t get boring Yeah to watching uh, the video if too long Yeah something like that

ไปแต่งค่ะวัช่าแลาก่อนพี่น้องนาะโชคดีขอบใจที่เข้ามาเบ่งเด้อ